สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมศักดิ์สยามเพชรชมภูเจ้าเก่าเด้อ มาหาพี่หาน้องอีกแล้วบัดนี้ก็สิมาเว้ามาถามพี่น้องว่าผู้ใดเคยเป็น คือโรคอันนี้มันเขาเอิ้นเป็นโรคทรมาน อายุตั้งแต่45ขึ้นไปฮอดพุ่นละร้อยพุ่นละ เขาเอิ้นโรคต่อมลูกหมากพี่น้องเป็นห่วงหลายนี่ เคยเป็นบ่ครับผู้ใดเหี่ยวหัดขัดเหี่ยวของย่ำครับย่ำขึ้นลุกขึ้นมา4 เที่ย 5 เที่ยไปเข้าห้องน้ำออกเทียละหยดเทียละ2หยดเทียละกับเจ็บปวดอยู่เพราะปานนั้น นี่คือศักดิ์สยามเคยเปลี่ยนมาก่อนผมเปลี่ยนครับ อาการต่อมลูกหมากโตนี่มันเป็นจังซี่ครับเริ่มต้นนี่พี่น้องสิฮู้จักเองเลย ว่าเป็นหยังอยู่ซื่อๆก็เหี่ยวขัดเหี่ยวของเป็นปวดหลังปวดเอวเป็นเหี่ยวบ่คล่อง เข้าห้องน้ำขึ้นหนึ่งสามเทื่อสี่เทื่อแต่ว่า ออกเทียละหยดสองหยด อันนี้มันนี่คือจุดเริ่มต้นของโรคนี่ครับสาเหตุที่มันเริ่มเป็นโรคอันนี้นะครับคือโดยมากนี่มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ ผู้เป็นโรคเก่าอยู่ก็มีโรคเบาหวานโรคความดันโรค หัวใจโรคอีหยังแน่ มันสิทำให้เฮาว่ากลับกลายมาเป็นโรคอันนี้ซะแล้วมันเป็นสิ่งที่ทรมาน พี่น้องครับเหี่ยวยากเหี่ยวฝืด เจ็บหลังปวดเอวโอ้ลุกก็โวยห้องก็โวยนี่ บาดนี้พี่น้องสิเบิด ความกังวลในจุดนั้นเพราะมีของดีมาฝากว่าเป็นดีธรรมดาพี่น้องครับ กินลงไปแล้วนี่คุณภาพของมันนี่ ถ้าไม่ฮ้อว่าจนได้คุยได้ทั่วฟ้าว่าเอามันเศร้าอีหลีมันเศร้าได้จังไดนี่คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่ศักดิ์สยามเคยพบมานะครับอยากให้พี่ให้น้องมีความสุขอยากให้พี่ให้น้องบ่มีเจ็บมีป่วยบ่มีเหี่ยวแต่ละเทียได้ออกแต่ละเทียมันทรมาน มาได้ตัวนี้ครับพี่น้องครับ คันศักดิ์สยามบอกต่อไปนี้อย่าลืมเด้อครับเด้อบริโภคกินครับกินแล้วพี่น้องสิ เอ้าซ้ำกันครับบ่เคยเป็นมาก่อนครับบ่เคยมีมาก่อนนั่นคือเป็นสิ่งที่เฮาต้องการกับชีวิตซุมื้อนี่ครับชีวิตของคนเฮามันต้องรักษาครับเบิ่งเจ้าของครับคันเป็นลักษณะที่ผมบอกมาว่าโอ้ยจะเป็นเหี่ยวยาก จะเป็นทรมานลุกขึ้นหาลังเทียพี่น้องเอ้ยก็บ่เว้าตามหลักเนาะกันอายุส่ำนี้ก็ได้ ผู้ละคนนี่บ่เคยได้พ้อหยังจักเทีย คือเรื่องบนเตียงจังซี่ เบิดมิดจริงๆ พี่น้องครับศักดิ์สยามสิบอกเด้อแต่ละคนเนี่ยโรคบ่คือกันแต่ว่าโรคอันนี้เนี่ย เป็นโรคเดียวกันพี่น้องครับ อยากให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแห้งบ่อยากให้มีโรคมีภัย ก็เอาของดีมาฝาก ฮีโร่ครับ ฮีโร่ตัวนี้แหละครับศักดิ์สยามกินมาตั้งแต่เริ่มเป็น ผมเป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นโรคหัวใจ เป็นเบิร์ดซุแนว แล้วจะมาเริ่มมาเป็นโรคกัน ที่บ่ต้องการนี่แหละที่ เว่าเรื่องต่อมลูกหมากนี่ แต่ว่าฮีโร่พี่น้องครับ อันนี้อยากแนะนำให้พี่น้องใส่ให้พี่น้องกินเบิ่งพี่น้องผู้เป็นต่อมลูกหมากผู้เป็นเหี่ยวยากเหี่ยวหยัดย่ามบ่ของย่ามบ่ขึ้นเดินเข้าห้องนอนห้องน้ำมือละ3เที่ย4เที่ยแต่ถ้าพี่น้องได้เพิ่นนี้เข้าไปแล้วมันดีอีหลีครับ มันตอบโจทย์ได้ครับเอาไปบริโภคลองเบิ่งแล้วพี่น้องสิว่าศักดิ์สยามเล่าเว้านี่เราตอบโจทย์ได้อีหลีถ้าบ่เห็นกับตัวเอง ผมก็สิบ่กล้าเว้าอันนี้ยืนยันครับ 100% ครับพี่น้องครับโทรหาผมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยผู้ใดเป็นครับขอบคุณครับ